โอกาสไม่เคยที่จะเข้ามาหาผมครับแต่ผมนี่แหละเป็นคนเข้าหาโอกาสนะ สวัสดีครับผมชื่อปอนนะครับชื่อจริงชื่อนายพชร ด่านประภานิสิตชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมสาขาธุรกิจเพื่อสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ตอนมัธยมผมอยากเรียนคณะบริหารเนี่ยแหละแต่เป็นสาขาไฟแนนซ์นะครับเป็นสาขาการเงินผมได้มา Open House ที่มศวนะครับแล้วก็ได้เจอสาขาธุรกิจเพื่อสังคมก็ลองศึกษาดูเราก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรามากๆเลยเพราะว่า ผมเป็นคนพิการใช่ไหมครับผมก็จะถูกช่วยเหลือมาโดยตลอดเดี๋ยวก็มีองค์กรนู้นองค์กรนี้มาทำเพื่อคนพิการผมก็เลยอยากเป็นคนหนึ่งที่อยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างก็เลือกที่จะเรียนคณะนี้แล้วก็สาขานี้ครับ เป็นเป้าหมายที่สูงสุดคืออยากจะทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นทางด้าน Social Enterprise เป็น SE นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนพิการผมได้เริ่มลงมือทำไปแล้วตอนปี 3 ครับก็คือเริ่มที่จะก่อตั้งบริษัทของตัวเองครับผมเป็นธุรกิจที่เข้าไป rebranding ให้กับสินค้าของคนพิการนะครับข้าวนะครับถ้าเป็นคนพิการทั่วไปขายก็จะขายใส่ถุงพลาสติกธรรมดาไม่ได้มี branding อะไรนะครับเราก็จะเป็นหน้าที่ที่จะไปออกแบบแบรนด์ให้เขาไปให้ความรู้กับเขาว่าการตั้งโครงสร้างของราคาเนี่ยตั้งยังไงทำยังไงให้ขายได้ก็เหมือนไปให้ความรู้แล้วก็เป็นพัฒนาศักยภาพของคนพิการเนี่ยครับ ยอมรับเลยครับว่าเป็นมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดครับพอเราได้เป็นคนพิการแล้วครับแต่ว่ามันอยู่ที่เราจะอยู่กับมันยังไงมากกว่าการปรับตัวของเราเนี่ยครับเราจะปรับตัวยังไงให้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอเนี่ยมันดูเล็กลงไปนะครับเราจะทำยังไงให้มันตอบไม่เหมือนเพื่อนนี่แหละแต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาได้คะแนนเหมือนกันเนี่ยครับอยากจะให้พอเราเจอปัญหาหรืออุปสรรคนะครับอย่างแรกเลยที่เราควรทำความเข้าใจก็คือเราควรเข้าใจตัวเองก่อนครับว่าปัญหานั้นอ่ะมันเกิดจากเราหรือไม่หรือมันเกิดจากคนอื่นนะครับถ้าปัญหาที่มันเกิดจากเราเนี่ยมันก็จะแก้ได้ง่ายเนาะกับปัญหาที่มันมาจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับหนึ่งเลยเราก็ต้องทำความเข้าใจปัญหาว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเช่นการทำธุรกรรมของคนตาบอดนะครับเปิดบัญชีไม่ได้ธนาคารไม่ยอมให้เปิดนะครับเราก็ต้องมาดูแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เปิดแทนที่เราจะไปให้ธนาคารยอมรับเราทำไมเราไม่หัดที่จะเซ็นแล้วก็เขียนเพื่อให้ทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้นไงครับ ที่ผมภาคภูมิใจมากๆเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรางวัลนิสิตพระราชทานเนาะเด็กกิจกรรมทำกิจกรรมมาโดยตลอดแล้วก็เห็นคุณค่าทุกๆกิจกรรมที่เราทำแต่พอเราได้รับรางวัลครับมันเหมือนเป็นเครื่องการันตีว่ารางวัลที่เราได้รับมันเนี่ยเป็นตัวการันตีว่ากิจกรรมที่เราทำมาทั้งหมดมีคุณค่าแล้วก็มีคนอื่นมองเห็นด้วยนอกจากเรามองเห็นคุณค่าของกิจกรรมที่เราทำครับภาคภูมิใจมากครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม แต่พอผมมามองไม่เห็นครับตอนนี้เริ่มมีข้อจำกัดแล้วผมไม่เห็นงานศิลปะแล้วพอเราไปเรียนกับเพื่อนตอนเพื่อนทำงานศิลปะเราเนี่ยเราทำไม่ได้อย่างทำไมมันถึงมีข้อจำกัดในเมื่องานศิลปะมันไม่ใช่แค่การวาดรูปงานปั้นงานอื่นๆได้ไปเจอพี่ท่านหนึ่งที่จุดประกายเวิร์กช็อปเรื่องสีที่มีกลิ่นอยู่นะให้คนพิการเนี่ยลองวาดรูปดูผมก็ได้สนใจแล้วก็ได้ไปเรียนรู้กับเขาครับแล้วก็ได้ทำงานศิลปะออกมาหลายภาพเหมือนกันที่เป็นใช้สีที่มีกลิ่นเนี่ยนะครับโดยสีที่มีกลิ่นสีเขียวแล้วก็บอกว่าเป็นกลิ่นหญ้าแต่มันจะบอกเป็นประมาณว่าสีที่เราดมเรารู้สึกถึงอะไรเช่นกลิ่นออกแป้งๆเรารู้สึกถึงความสะอาดแล้วพอเราวาดภาพเรานึกถึงความสะอาดเราก็จะอ๋อหยิบสีนี้ขึ้นมาใช้อย่างเงี้ยครับทำให้เราชอบแล้วก็สนุกไปกับมันครับที่ได้จากงานศิลปะก็คือความใจเย็นครับความคิดสร้างสรรค์พอเอามาใช้กับการเรียนก็ทำให้เราต่อยอดมากขึ้นครับเพราะว่าสาขาที่ผมเรียนก็เป็นสาขาธุรกิจเพื่อสังคมเวลาแก้ไขปัญหาของสังคมไม่ได้แก้ได้แค่ทางเดียวมันแก้ได้หลายทางการที่เราใจเย็นแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ก็จะทำให้เราคิด solution ใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาได้ครับผม อยากให้ทุกคนครับได้ลองสำรวจตัวเองดูนะครับลองทำความเข้าใจกับตัวเองนะครับในการดำเนินชีวิตเรามีจุดแข็งอะไรบ้างแล้วก็จุดอ่อนอะไรบ้างจุดอ่อนแล้วก็เอาไปปรับปรุงพัฒนานะครับแล้วก็ผมมีความเชื่อหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้โอกาสนะครับมันไม่เคยมาหาเราครับมีแต่เราที่ไปหาโอกาสครับผมเป็นคนหาโอกาสมาโดยตลอดโอกาสไม่เคยลอยมาหาผมครับขอบคุณครับ